สวัสดี วันนี้เราจะมาบอกสรรพคุณของน้อง เพราะน้อยคนที่จะรู้จัก น้อยคนที่จะเอาใจใส่ ราคาย่อมเยา หาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อ ห้างสรรพสินค้า ไม่ว่าจะเป็น บิ๊กซี เทสโก้ โลตัส เซเว่นอีเลฟเว่น สรรพคุณของน้องมีหลายอย่างด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นบำรุงผิวที่แห้งแตกลาย บำรุงเส้นผมช่วยเส้นผมของเรามีสุขภาพดี บำรุงผมไม่ให้ผมแตกปลายแห้งเสีย บำรุงผิวกายให้นิ่มนวล ชุ่มชื้น อิ่มน้ำตลอดทั้งวัน ยิ่งทาข้ามคืน ตื่นมาอาบน้ำยิ่งรู้สึกถึงความนุ่มนวลและชุ่มชื่นของผิวมาก ทาบริเวณผิวกาย ก็ลดรอยแตกลาย ทาบริเวณผมหนังศีรษะ ก็ทำให้ผมดีไม่แห้งเสีย ผมไม่แตกปลายไม่แห้งชี้ฟู แค่ ยี่สิบ บาท ต้องดีขนาดนี้เลยหรือ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยค่ะ วันนี้มาเจอกันในช่อง Anitha Channel อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เฟิร์นด้วยนะคะ จะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ วันนี้นะคะเฟิร์นก็มีสูตรผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ จะมาบอกต่อเพื่อนๆนั่นก็คือเป็นน้ำมันมะกอกนะคะ น้องเนี่ยใช้กันมาอย่างยาวนานนะคะ ไม่ว่าจะปัจจุบันก็ยังใช้อยู่แล้วก็อดีตก็เป็นที่โด่งดังนะคะ และที่สำคัญคือน้องเนี่ยช่วยบำรุงเกี่ยวกับผมเสีย ผมแห้งชี้ฟู ผมขาดหลุดร่วง บำรุงถึงหนังศีรษะแล้วก็ผิวหนัง โดยที่เราเนี่ยทาแล้วไม่ต้องล้างออกนะคะ และที่สำคัญคือสามารถใช้ในการผสมเกี่ยวกับสูตรหมักผมต่างๆได้ด้วย คือแล้วคือราคาน้องเนี่ยย่อมเยามากค่ะทุกคนหาซื้อได้ง่ายมากๆ ก็ใช้ในเกี่ยวกับเส้นผมนะคะ ผมเสียต่างๆนานาเลย ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องปัญหาหนังศีรษะ เรื่องปัญหาของเส้นผม เรื่องปัญหาของผิวแห้งอะไรแบบนี้นะคะ ก็สามารถใช้น้องได้นะคะ น้องราคาย่อมเยามากเลยค่ะทุกคน นี่เลยค่ะ คือมันเป็นผลิตภัณฑ์ที่แบบนานมากแล้วนะคะ แล้ว แล้วตอนนี้เฟิร์นก็ยังใช้อย่างต่อเนื่องนะคะทุกคน แล้วปัจจุบันคือคนยังใช้กันอยู่นะคะ คือมันดีมากเลยค่ะทุกคน แล้วราคานี่คือแบบย่อมเยามาก น้องชื่อเต็มๆก็คือน้ำมันมะกอกจำปาทอง คือชื่อแบบ ไทยมากค่ะ รู้เลยแบบไทยมาก สรรพคุณก็เขียนแบบชัดเจนนะคะ บำรุงเส้นผม บำรุงหนังศีรษะ บำรุงผิวกายนะคะ โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องล้างออก สำหรับส่วนตัวนะคะ ก็คือใช้ตอนที่สระผมเสร็จแล้วก็เช็ดผมหมาดๆเลยค่ะ แล้วก็ทาน้อง หนึ่งถึงสอง หยดก็เพียงพอแล้วนะคะ ไม่จำเป็นต้องทามากนะคะ เพราะว่าทามากเนี่ยกลิ่นน้องเนี่ยก็จะออกแบบธรรมชาติแรงนิดนึงนะคะ เฟิร์นเนี่ยแนะนำว่าให้ทา หนึ่งถึงสอง หยดก็เพียงพอแล้ว ลูบเฉพาะปลายผมแล้วก็หนังศีรษะก็ทั่วแล้วค่ะ สำหรับเฟิร์นนะคะ เฟิร์นคิดว่าน้องเนี่ยบำรุงเกี่ยวกับการให้แบบผมของเราเนี่ยดีขึ้นอย่างต่อเนื่องเนี่ยดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าส่วนตัวเนี่ยเฟิร์นเป็นคนผมเสีย แน่นอนค่ะ ผลิตภัณฑ์เนี่ยคือลองลองลองมาทุกอย่าง แล้วที่สำคัญคือมาชอบติดใจน้องตรงที่ว่า เห็นผลจริงราคาย่อมเยาใช้อย่างต่อเนื่องแน่นอนค่ะ รับประกันคือเส้นผมเนี่ยดีขึ้นแน่ๆแน่ๆเลย จริงอันนี้แน่นอนค่ะ จากคนที่ใช้จริงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูว่าเนื้อของน้องเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ อันนี้ก็คือขวดที่เฟิร์นใช้เลยนะคะทุกคน เปิดมาปุ๊บเฟิร์นทำฝาข้างในมันหายนะคะ จริงๆมันจะมีฝากั้นอยู่ไม่ให้แบบเออเวลาเราปิดขวดไม่สนิทอะค่ะ ไม่ให้น้องเนี่ยหกเลอะเทอะอะไรแบบนี้นะคะ แต่นี่คือขวดที่เฟิร์นใช้ <laughs> ก็จะประมาณนี้นะคะ อ่า เดี๋ยวเฟิร์นจะให้ดูนะคะ เนื้อของน้องก็จะเป็นสีเหลืองๆ นี่ คือแค่นี้ก็ถือว่าเยอะแล้วนะคะทุกคน การทานะคะคือง่ายมากๆค่ะทุกคน เมื่อกี้หยด หนึ่งถึงสอง หยดแล้วใช่ไหมคะอ่าลองทำอีกรอบนะคะ นี่ หนึ่งถึงสอง หยดนะคะ อันนี้เฟิร์นทามาเยอะออกมาเยอะแล้ว เนื้อของน้องก็คือจะกลิ่นแรงนิดนึงนะคะ นี่ก็คือข้อเสียของน้องแบบกลิ่นมันค่อนข้างจะแรงแล้วก็ออกแบบ จำปาธรรมชาติเลยค่ะ ส่วนใครที่แบบชอบธรรมชาติแบบกลิ่นจำปาแบบธรรมชาติแบบจ๋าเลยก็คือจะชอบนะคะ แต่ส่วนตัวเฟิร์นรู้สึกว่ามันกลิ่นแรงนิดนึง อืม อันนี้นะคะ อันนี้ก็ถือว่าเยอะแล้วนะคะทุกคน หลังจากนั้นเราก็ทำแบบนี้นะคะ แล้วก็เราก็ทาบริเวณปลายผมก่อน หลังจากนั้นเราก็พอทาปลายผมแล้วใช่ไหม แล้วก็มันจะเหลืออยู่นิดนึงบริเวณฝ่ามือของเราเนี่ยค่ะ ที่เหลือเราจะไปทาที่หนังศีรษะ แล้วก็นวดนวด นวดนวดนะคะ ก็นวดเบาๆ แล้วก็ประมาณหนึ่งนาทีนะคะ โดยประมาณ หรือว่านำมาทาบริเวณ ผิวกายของเราก็ได้นะคะ หนึ่งถึงสอง หยดเหมือนกันค่ะ ทาผิวกายแล้วก็ลูบไหลไปให้ทั่วนะคะ ผิวของเราเนี่ยก็จะมีความอิ่มน้ำแล้วก็ไม่แห้งนะคะ ระหว่างวันเลย อยู่ได้ทั้งวันเลยค่ะ หนึ่งถึงสอง หยดก็ถือว่าโอเคแล้ว บำรุงได้ทั้งวันนะคะ แล้วก็อย่าลืมทากันแดดกันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เฟิร์นก็ขอบคุณแล้วก็ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ